This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC.
This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC.
This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC.
สวัสดีครับกลับพบกับรายการ
สวัสดีค่ะ
Rabbit Channel กันอีกเช่นเคยแม่แต่วันนี้
ค่ะ อ่า ดูเหงาเหงา
ดูรู้สึกปิดตาวันนี้มาในมาดแบบว่าโทนสีดำกันเลยทีเดียวนี่มาในมาดของความสดใส
อ่า และบิดเกิน
ได้เดิม Rabbit เกินส่วนเกินครับ
ค่ะ
ส่วนเกินนี่ไม่ใช่คนเยอะนะจะมีพวกไขมันส่วนเกินเยอะ
พี่หยอย
อ่ะช่วงนี้ครับผมอันที่แปลกตาไปอันนี้
ค่ะ
เราไม่มีบุรุษจอห์นบาโวของเราพี่จอห์นบาโววันนี้ติดเตะบอล
พระอาทิตย์ดวงที่สองของประเทศไทย
ไม่ใช่คุณซูซี่นั่นเองวันนี้คุณซูซี่ติดภารกิจไปไหนวันนี้คุณซูซี่ไปไหนไปต่างประเทศ
อ่า ไปต่างประเทศ อ่า
ใช่เหรอ
ใช่เมื่อเช้าเขาบอกแป้งอยู่ว่าเขาจะไปสวิต
เดินทางไปต่างประเทศ อ๋อไปสวิตเช่นะจริงว่า
สวิตปลั๊กไฟเลยแหละ
<laughs> ไม่จริงๆแล้ววันนี้คุณซูซี่เขาได้ฝากเราบอกว่าวันนี้มากันสองคนนะบอกว่า
อ่า
อาจจะไม่มีเขาหนึ่งแฟนรายการอาจจะแบบว่าคิดถึง
ค่ะ คิดถึง
คิดถึงแต่จริงๆไม่มีใครคิดถึงคุณหรอก <laughs> ไปเถอะจริงๆที่พูดจริงๆนะหมายถึงว่าคุณซูซี่เนี่ยมาสร้างความเฮฮาตอนนี้คุณซูซี่ก็ฝากเสื้อเรามานะเสื้อตัวสีเหลืองๆถ้าท่านผู้ชมได้ดูจากเทปกันก่อนเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะจำได้ใช่
อ่า ใช่ ที่เขาซื้อจากที่ช็อปไงอ่าเทปอะไรไม่รู้
วันนี้เขาจะฝากมาสกรีนเสื้อแต่ว่าวันนี้คนสกรีนไม่อยู่ก็เลยเอาแป้วไปและอย่างหนึ่งคุณซูซี่เนี่ย
อ่า
วันก่อนผมเพิ่งเห็นประเด็นว่าคุณซูซี่ไปโพสต์ใน Facebook จำได้ว่า
เรื่องอะไรแหละ
เรื่องค่าทางด่วน <laughs> ออกเดินทางแล้วโดยที่แบบเบิกค่าทางด่วนไม่ได้ก็เลยดราม่าเลยแล้วก็สุดท้ายก็โดนหัวหน้าของเราเรียกเข้าไปคุย
<laughs> อ่า อ๋อนึกว่าสุดท้ายก็โดนเสาอกหักอีก
ก็ ใช่ไม่ใช่โอ้โหอันนั้นเรื่องประจำนี่ไงสาวอกหักนี่ไงดรีมเวิลด์ไงจำได้ไหมที่แบบ
<laughs> อ๋อ
ปาลูกดอกแล้วก็จะได้นะตุ๊กตาจริงๆไม่ได้อยู่บ้านคุณซูซี่นะอยู่บ้านของผู้หญิงละ
ตุ๊กตาตัวใหญ่ๆอยู่บ้านใครอ่ะอ่า
ให้ทุกตัว สมหวังทุกคนยังไงก็ขอให้น้องชายสมหวังกับความรักด้วยนะ ตอนนี้เข้าประเด็นกันดีกว่าตอนนี้เราอยู่หน้าสนามวันนี้ก็จะเป็นเกมกลางสัปดาห์ของ bangkokglassfc เปิดบ้านพบกับสมุทรสงคราม
ใช่ค่ะ ปลาทูขนอง
โอ้นี้อันนี้เห็นด้านหลังนี่มีแต่กองเชียร์ของบางกอกกล๊าสนะที่ จับกลุ่มเริ่มมากันแล้ว
แต่แป้ง แต่แป้งก็เห็นปลาทูแฟนปลาทูก็มาแล้วนะ
ใช่บางทูจะนั่งอยู่ด้านใน
อยู่ล้อมแหลมล้อมแหลม
ใช่หิวๆเดินไปกินซะเลย <laughs> ปลาทูแม่กองไม่ใช่
<laughs> ต้องคอหักด้วยปะ
ครับผมนี่ผมว่านะเกมนี้อาจจะเป็นเกมที่แบบว่าอึดอัดของกองเชียร์เจ้าบ้านเพราะว่าชวดชัยชนะมาแล้ว2นัด
อ่า อ่า ใช่
ก่อนหน้านู้นฝนตกเจอเพื่อนตำรวจยิงไป5ลูก
เต็มที่เลย
เต็มที่แมตช์ล่าสุดบุกไปเสมอโอสถสภามาแมตช์นี้ได้กลับมาเล่นในบ้านสมใจสักทีเจอปลาทูด้วย
อ่า แต่แป้งขอบอก อย่างหนึ่งนะแป้งมาดูบางกอกกล๊าสทีไร
ทำไม
ไม่เคยชนะเลย
ออกไป กลับไปเนี่ย
เฮ้ยแต่มีเสมอ ครั้งนี้แหละครั้งนี้แหละจะชนะอ่า
พูดจาอะไรแบบนี้ และอีกอย่างหนึ่งครับอย่างที่เป็นแมตช์ที่เล่นในบ้านที่มีสิทธิชนะสูงเลย
อ่า อ่า
อีกอย่างหนึ่งวันนี้เป็นวันสำคัญของท่านประธานสโมสรของเราด้วย
Happy birthday
ใช่ครับผมได้ข่าวมาว่าวันนี้จะมีการเซอร์ไพรส์วันเกิดของท่านประธานประวิน
ปวิน
นะครับผมบริเวณสนามช่วงเวลาพักครึ่งแต่ว่าเป็นยังไงเนี่ยกิจกรรมด้านในมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะพากันไปดูกันเลยครับ
อ่ากับ
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงบริเวณสะพานแห่งรัก
สะพานแห่งรัก
ของทั้งสโมสรตอนนี้ครับผมตอนนี้บรรยากาศเริ่มคึกคักกันแล้วนี่ด้านหลังของเรานี่ด้านหลังของเรานี่เป็นกองเชียร์เห็นป่ะ
คนเริ่มมากันแล้ว อีกเวลาอีกประมาณ อ่ะ
ทีมเยือนนี่มาแล้ว
นะอ๋อ
กองเชียร์ทีมเยือนเริ่มทยอยเข้ามา
เวลาอีกประมาณชั่วโมงนิดๆอ่า
ประมาณชั่วโมงกว่าๆตอนนี้ก็
อ่า
อีกประมาณเท่าไหร่นะ ชั่วโมง10 นาทีไม่น่าเกินเรทนี้ด้านซ้ายของเรานี่เราไปดูกันก่อนเลยเป็นทางเข้าของรู้สึกจะเป็น
อ่าใช่
end zone ป่ะ
อะไรไม่รู้ว่าที่เป็น hardcore
ตรงนี้จะเป็นพวกโซน
hardcore
hardcore
อาทิตย์ที่แล้วเรามาถ่ายอ่าใช่
ใช่สังเกตได้ง่ายครับผู้คนที่แบบเดินเข้าไปทางนั้นสังเกตหน้าตา
จะ hardcore มากอย่างนี้ได้ปะอ๋อ
สังเกตหน้าตาเขาให้ดีครับพวกนี้ดูง่ายๆ
โหด
ต้องแบบหลุดหนวดเถื่อนๆนี่คล้ายๆอย่างนี้แต่จริงๆผมไม่ได้โหดแล้วจริงๆผมเป็นคนน่ารักเป็นคนหล่อไง
อ๋อ แบวแบวอะไรอย่างงี้แบวแบว
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นบรรดากองเชียร์เจ้าบ้าน
อ่า
ที่เดินไปผิดโซน <laughs> เดินไปเจอพวกแก๊งคนเถื่อนหน้าตาโหดๆเลยแบบอยู่ไม่ไหว
<laughs> เลยอยากจะเปลี่ยนไปอยู่โซนอื่นดีกว่า
พากันจูงลูกเด็กเล็กแดงออกมาทางน้องตัวเล็กนี่
อ่า
ถือธงไม่ได้โบกนะเอาไว้เวลามีเรื่องกันเอาไว้ฟาด <laughs> ไม่ใช่
<laughs> โหดเหลือเกินพ่อ
นี่แล้วผมจะพาไปดูอีกอย่างหนึ่งนี่ทางด้านสีสันบริเวณหน้าสนามเนี่ยผู้คนนี้แบบว่ามากันพลุกพล่านแล้วตอนนี้ด้านขวาจะเป็นบูธสปอนเซอร์
สีสัน อ่า เยอะแยะเลย สปอนเซอร์ต่างๆให้แฟนบอลได้เล่นกิจกรรม
ที่มาเปิด ของเราเลยมีพวกบูธของกินมีใช่มีบูธเล่นเกมด้วยเดี๋ยวเราจะพากันไปดูว่าตรงนั้นมันมีอะไรบ้างแต่ว่าตอนนี้
แต่ว่าตรงนี้มีใกล้ๆอยู่
เดี๋ยว สังเกตอย่างหนึ่งเนี่ยตอนนี้จะมีสาวชุดแดงน่ารักมาก
อ่า
อยากรู้จักว่า
<laughs> ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รบกวนครับวันนี้มาทำอะไรอ่ะ
วันนี้มาขายคูปองค่ะ
คูปองอะไรเอ่ย
ซื้อไหมคะ
อันนี้คูปองอะไรเอ่ยฮะ
อันนี้เป็นคูปองของเบียร์ลีโอค่ะก็คือจะมีใบละ
ครับ
80 บาท ซึ่งเป็นราคาเบียร์อยู่แล้ว แต่ความพิเศษของมันเนี่ย
อ๋อ
เราจะได้ใบชิงโชคตรงนี้ด้วย ไว้ลุ้นไปประเทศอังกฤษค่ะ
อืม
ไปดูเชลซีหรือไม่ก็แมนยูนั่นเองแล้วก็
อ๋อ ครับ
อ่า
คือจะมีรางวัลที่2เนี่ยได้มอเตอร์ไซค์ด้วย
อืม
คือมันพิเศษอย่างหนึ่งคือว่าถ้าเกิดซื้อตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ตอนแรก ครับ
ก็ไม่ต้องไปซื้อคูปองตรงนู้น และคือสามารถลัดคิวไปเลย
อืม รัดคิวได้เลย
ลัดคิวไปยื่นเลยว่าเราจะเบียร์หนึ่งแก้ว
คือ ใครต่อคิวไม่สนคือไปเลย
ไม่สนเราลัดคิวเรามีคูปองไง
VIP เกินไปป่ะ
ใช่ VIP มาก
อ่า ก็คือในเมื่ออยากต่อคิวก็เลยก็คือไม่ยอมซื้อก็เลยต้องต่อคิวแบ่บนั้น
ใช ใช่ แต่ว่าที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งนี่ก็คือว่ามันไม่ใช่ว่าใช้วันนี้ให้หมด
อืม ครับ อื
สามารถใช้ได้ทั้งฤดูกาล
ม
โอ
เลย
ใช่ทางฤดูกาล
้
ทุกแมตช์เลย
ปลายปีนี้ส่งชิงโชคแบบว่าดื่มฟรีตลอดฤดูกาลไหมมีไหมไม่มี
ยังตรงนั้นเดี๋ยวต้องไปแจ้งเขาแล้วให้เขาทำอะไร
ยังใช่ไหม อ๋อครับ
อันนั้นพี่หยอยรีบซื้อเลยใช่ไหม
อย่างงี้
อันนั้นต้องซื้อ3 ใบกินให้ตายไปเลย <laughs> ครับขอบคุณมากครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ไงบ้างนี้เราเดินมาถึงในช่วงบริเวณที่เขาจัดกิจกรรมกันเยอะแยะ
มีแต่ผู้หญิงอะไม่เห็นชอบเลยอะไม่เข้าได้ปะไม่เข้าได้ปะมีแต่ผู้หญิง
บูธแรกเรามาดูก่อนดีกว่า มาดูดิทำไมอ่ะ
ฮะมีแต่ผู้หญิงเขาสวยกว่า
ไม่แปลกใจเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหอันนี้เป็นบูธของเครื่องดื่มชูกำลัง
อ่า
วันนี้มาเปิดบูธ
เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
ทำอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็วันนี้ค่ะก็มีเครื่องดื่มนะคะ เป็นสลัดที่ปั่นนะคะ
ครับ
เป็นกระทิงแดงปั่นนั่นเองค่ะ
อืม เป็นรูปแบบใหม่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ อันนี้มีเฉพาะเวลามาออกบูธของอีเวนต์เท่านั้น
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็นี่ลอง 20 บาทเท่านั้นเอง
20 บาทเท่านั้นไม่แพงอย่างที่คิด
ใช่แล้วก็ถ้าซื้อแก้วแก้วค่ะ
ใช่
นี่แถมสติกเกอร์กระทิงแดงให้ด้วย
อือ สติกเกอร์นี้เอาไว้แปะเสื้อแบบนี้หรือเปล่า
ได้แปะที่ไหนก็ได้
อ๋อไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมนึกว่าแปะเสื้อแบบอันนี้
จะแปะหมวกก็ได้นะไม่มีใครว่าอ่า
ใช่แปะที่ไหนก็ได้ค่ะ
อันนี้ผมรู้สึกว่าจะ ครับ
อ่า
นี่ผมนี่เหรอ
โดนใจเลย
แต่ว่าอันนี้ผมสังเกตเห็นว่าบูธกระทิงแดงอันนี้คือแบบอะไรนะจะอยู่คู่กับสโมสรมานานแล้วเปล่าเพราะว่าอย่างคราวที่แล้วที่ผมไปงานกิจกรรมของทาง
ใช่
สโมสรเนี่ยที่เขาไป บูรณะโรงเรียน
อ่าฮะ
อ่า
ไปมอบความรอยยิ้มให้น้องเนี่ยผมก็จะเห็นทางบูธ
กระทิงแดง
กระทิงแดงไปเปิดด้วยก็น่าจะร่วมงานกันมานานแล้วนะ
ใช่ ใช่เพราะว่ากระทิงแดงของเราเป็นสปอนเซอร์ให้กับบางกอกกล๊าส
อยู่ที่เสื้อด้วยนะอยู่ที่เสื้อด้วย
ใช่ใช่อยู่
น่ากินมากน่า
อ่า
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
กินมาก 20 บาท
ใช่
ลองแฟนบอลที่แบบอาจจะไม่มีแรงเชียร์นะน่าจะออกมาอะไรนะ
alert เลยกินเสร็จแล้ว
เขาจะ
alert
กินปุ๊บ alert alert
ไปอยู่ hardcore ได้เลย
ต้องอยู่ในช่วง end zone ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปดูน้องกันต่อ โอ้อันนี้เป็นบูธอะไรเป็นวัสลิน
อันนี้เป็นบูธอะไรคะวัสลีน
ใช่ค่ะ วัสลีนเมนค่ะ anti-acne ลดปัญหาสิว 7 ประการค่ะ
บูธอันนี้คือจะมาเปิดทุกครั้งที่สโมสรเตะหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ทุกอาทิตย์เลยเวลา
อืม
ทุกอาทิตย์
ค่ะที่นี่ประจำก็จะมีบูธนี้มาเปิดบูธให้มาล้างหน้าแล้วก็รับโฟมฟรีที่บูธของเราได้ค่ะ
ค่ะ
แฟนบอลหน้ามันคือมาล้างได้เลย
ได้ล้างหน้าล้างหน้าไม่พอนะคะ
เนี่ย
แจกฟรีด้วยในขนาด 15 มิลลิกรัม
แจกฟรีด้วย
รับโฟมฟรีได้ที่บูธหนูเลยค่ะ
ผู้หญิงใช้ได้ปะคะ
ได้ค่ะ
เอาได้ด้วย
ได้เหมือนกัน หนูก็แอบใช้นะ
อันนี้ฝากถามไปถึงแฟนบอลด้วยถ้าเกิดมาสนามดูที่จะเจอคนสวยๆแบบนี้หรือเปล่า
อุ๊ยถ้ามา
เจอทุกอาทิตย์ไหม
ไม่ทุกอาทิตย์นะแต่ว่า
อ๋อผัด
สลับกันมา
ถ้าอยากใช่มาสลับกันมา
กันมา
แต่ก็ต้องมาทุกอาทิตย์เพื่อจะได้เจอสวยทุกคนการัน
แต่สวยทุกคนอ่า
นี่ต้องให้แฟนบอลมาทุกอาทิตย์นะ
ตี โอ้ยแฟนวอน
<laughs> เรียกแฟนบอลเข้าสนามไงเผื่อจะเจอคนน่ารักแบบนี้ไง
อ๋อค่ะ
ดูอย่างคนนั้นก็แบบแอบเหล่ด้วยหางตามาสนามเห็นไหม
อ่า เหล่ทุกคนแหละ
อย่าเละเลยเข้ามาเลย
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่อย่างนี้เลยหน่วยจู่โจมพิเศษ
โอ้ตายตาย โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ล้างหน้าล้างหน้า
บูธต่อไปบูธต่อไป
นี่เรามาถึงอีกบูธหนึ่งสวัสดีครับ
อ่าบูธต่อไป สวัสดีค่ะ
ตรงนี้ก็จะมีกิจกรรมค่ะ
นี่จะเป็น กิจกรรมด้วยนี่
ให้มาร่วมสนุก
อันนี้เขาให้ทำอะไรครับอันนี้
ก็ให้มาเตะเกมนะ
เป็นเกมเตะฟุตบอลนะคะ อันนี้จะเป็นเกม
เซนเซอร์แบบใช่
Xbox อะค่ะ
อ๋อ Xbox
ลองดูไหมคะ ลองดูไหม
ไม่ค่อยถนัดเล่นเกมเท่าไหร่นะ แต่ว่าเดี๋ยวลองก็ได้ครับลองต้องลอง
อ่า
ได้ค่ะ
ช่องเล็กไปหรือเปล่า
ได้กระเป๋าไงที่เขาบอก
คนอัน
มีคนเคยได้เยอะไหมคะ
โอ้โห
หาได้เยอะค่ะ
อ๋อ เขาแม่นกันเนอะ
มาแล้วอันนี้เราต้องลองเขาหน่อยลองฝีเท้า มาสนามบอลทั้งที
มาหมอนต้องเตะบอล
นี่มาเปิดบูธกันตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
ตั้งแต่บ่าย 2ค่ะ
โอ้โหบ่ายสองร้อนน่าดู
โห แฟนบอลมากันเยอะไหมคะตอนบ่ายสอง
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
อันนี้ชูมือทำอะไรโบกมือให้ใครหรือเปล่าครับเนี่ย
มือค่ะ รับสัญญาณ
อ๋อรับสัญญาณ
อ๋อ ความหวังของพวกเราอยู่ที่พี่หย่อยแล้วล่ะตอนเนี้ยอ่า
ด้านนี้นะฮะ
ใช่
เตะเลยค่ะเตะเลยค่ะ
อ่า
จริงเหรอ
จริง
เอาเลย
เตะเข้าไปแล้ว
โอ้โห
เข้าไหม
เย้
เอ้
เจ๋งมาก
สุดยอดเลยอ่ะเออ
นี่เมสซี่มาเองเลยนะคะเนี่ย
รับไปเลยค่ะลองแล้ว
จริงๆเล่นไม่เก่งนะครับพรสวรรค์ล้วนๆพูดจริง้
เมสซี่ โอ ไม่ค่อยคุยเลยอ่ะ
รับ
เย
เอ้
ขอบคุณครับโอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ได้จริงๆได้จริงๆมาเล่นเกมกันเยอะๆครับผมแหม
ก็ใครที่มาก็แวะเข้ามาที่บูธได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พบกับสาวๆน่ารักทั้ง3คนอันนี้ไม่น่ารักนะอันนี้ไม่เกี่ยว
อันนี้เป็นส่วนเกินส่วนเกิน
อ๋อแล้วเหมือนกันโอเคครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
มาถึงในโซนของแฟนบอลที่รอเข้าสนามแล้วด้านขวาเรามาดูเถอะเดินมาถึงพอดีเลย
อ่ะ มาดูดีกว่า
ครับผม มาแล้ว
มาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้โหวันนี้มาเชียร์ทีมอะไรเลย
เชียร์ BG ครับ
หรือว่าจะให้ดูจากชื่ออย่างนี้ชื่อเสื้ออย่างนี้
อ่า
เชียร์คนละทีมครับแต่มาด้วยกัน
<laughs> ดูเอาเองดีกว่าอ๋อค่ะ
มา ด้วยกัน
ครับแต่เชียร์คนละทีม
อ่า
แล้วเป็นไงบ้างครับวันนี้มาคิดว่าชนะไหม
ก็
ผมก็ต้องมาเอา3แต้มอยู่แล้วครับ
อ่า
จริงเหรอ 3 แต้มเลยนี่บ้านเขานะ
เมื่อวานเมื่อวันเสาร์ผมกินนกมาแล้วครับ
กินนกมาแล้ว
อ่า
วันนี้ผมจะมากินกระต่าย
โอ้วันนี้
อ๋อ
กินตัดปีกแล้วจะมากินแบบสัตว์น่ารักน่ารักบ้าง
มากิน
โอ้วันนี้ปลาจะขึ้นบกนะ
ไม่
วันนี้จะขึ้นบกหรือว่าจะ
ฝนไม่ตกด้วยนะ
แน่กระต่าย
ลากกระต่ายลงมากินในน้ำ
ฝนไม่ตกน้ำไม่ท่วมด้วยนะอ่า
ไม่เป็นไรครับ
เช่า
หญ้าเทียมปลาทูไม่แพ้ครับ
โอ้โหอย่างนั้นเลย
อ๋อ
ไม่เชื่อไปเปิดแฟ้มดูครับตั้งแต่สมัยไปกรุงไทยแล้วครับ
โอ้โห
ไอ้บ้า
โดนตลอด
ปีที่แล้วก็แพ้
อ่า
พูดทำไมเนี่ย
เบรกกันเอง
จะพูดทำไมมึงไม่พูดไม่ได้ปีที่แล้วแพ้แต่ปีนี้ไม่แพ้
เบรกกันทำไม
อ๋อ
ถ้าเกิดสมมติวันนี้ชนะจะทำอะไร
ผมก็ดีใจเลยครับ
สมมตินะดีใจแล้วถ้าเกิดแพ้
แก้ผ้าวิ่งกลับบ้าน
เฮ้ย
อ่าอ่ะเดี๋ยวรายการนี้คนดูทั่วประเทศเลยนะคะอ่า
พูดเองนะ ถ้าแพ้นี่แก้ เอาจริงเหรออ๋อนี่เทปนี้คนดูเยอะนะแต่พูดแล้วนะ
อ่า
ไม่ สรุปเอาไงแก้ผ้ากลับบ้านไหม
คอหักกลับบ้านเหมือนปลาทูอ๋อ
ผมถอดเสื้อแล้วกันครับเพราะว่ามีเสื้ออยู่ในรถอีกตัวหนึ่ง
ถอดเสื้อกลับบ้าน ถอดเสื้อจากสนามเดินเข้ารถเลย
ไอ้โดนประทัดไป100 นัดเปล่า
เออ
พันหนึ่ง
อ๋อ
คันนั้นโดนประทัดไปคันนั้น
อ๋อ
จากกรมหลวง
โอเคครับผมมากครับแต่ว่าวันนี้ขอให้ปลาทูบุกมาคว้าแชมป์แล้วกัน
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
ครับเฮ้ย
เอ้ยไปคว้าแชมป์เลย
ไม่ต้องถึงแชมป์หรอกขอแค่
อีกไม่กี่นัด
ชนะสามนัดก็ดีใจแล้วขอสาวนัดติดพอแล้ว
ไม่ตกชั้นก็พอ
อ่า
เห็นไหมช่วยเดินเข้าไปแล้วเมื่อกี้เดินก้มๆอย่างนี้เลย
เสื้อสีอะไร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 
คอหักเหมือนปลาทู
ผู้ช่วยนะช่วยชื่ออะไรนะ
คนเบน
อ่า
เดินไปแล้วไปอีกคนนึง
แล้วเห็นนะช่วยไหม
แล้วช่วยเพิ่งเจอที่ช่องไปไอ้นี่ <laughs> สัมภาษณ์กันมา
ใส่เสื้อสีอะไรใส่เสื้อสีอะไร
ยังไม่เห็นเลย
กางเกงขาสั้นหรือว่าขายาวครับ
อยากแล้วล่ะ
ถ้ากางเกงขาสั้นแล้วเข้าวินนะ
แล้วช่วย
แน่นอน
<laughs> ทำไมน้าช่วยชอบแบบ
มีการว่าด้วยนะ
น้าช่วยหิวใช่ไหมคนหิว
ไม่เขาถือเคสครับ
อ๋อเดี๋ยวแกต้อง
มีเคสด้วยอย่างนี้ด้วยเหรอคะ
เอากางเกงเข้าวินมาก่อน
ต้องเกงเข้าวินมาเลยครับเป็นเคสของเขา
อ่าฮะ อ๋อก็เลยแบบถือว่าเป็นเลสใจนะโอเคครับขอบคุณมาก
ใสจริง
ขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่ก็เป็นความฮะ
เป็นไงบ้าง ความคิดเห็นของแฟนบอลฝั่งทีมเยือน ฝั่งปลาทู เมื่อกี้ดูจากการพูดการจาน่าจะโดนมาสักแก้วหนึ่งละ
อ่า
เริ่มตึงๆนิดนึงบรรยากาศในเกมมันตึงเครียดกันเลยต้องบอกว่าหาอะไรให้มันผ่อนคลายนิดนึง
อ่า
เมื่อกี้คุยด้วยนึกว่าร้านแถวนี้มีเปิดขายละมุดร้านขายละมุด
กินออก ละมุด ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แหมเขาดื่มน้ำเก๊กฮวย
อ๋อ
ไปกินน้ำเก๊กฮวยนั่นเองอ่ะ
เหมือนพี่หยอยหรือเปล่าที่กินนมอ่ะแล้วเมาอ่ะ
ใช่ใช่ พี่เป็นคนแพ้นมถ้ายิ่งกินเยอะพี่ยิ่งเมาเยอะ
อ๋อนมข้น
ไม่ใช่ อ่ะ
ช่วงหน้าดีกว่า
ช่วงหน้าเราไปดูดีกว่าครับเมื่อกี้เราไปดูกับ
แฟนบอลเจ้าบ้าน
เมื่อกี้เราไปอยู่กับแฟนบอลทีมเยือนต่อไปเราจะไปดูความคิดเห็นของแฟนบอลเจ้าบ้านว่าเขามีความมั่นใจขนาดไหนในเกมวันนี้ครับผม
ค่ะไป
แม่ตอนนี้เป็นไงบ้างตอนนี้เรามาอยู่ด้านหน้าสนามแล้วด้านหลัง
เบรกสุดท้ายแล้ว ฝั่ง hardcore อ่ะ
โอ้ด้านหลังเปลี่ยนตัวหนังสือซะแล้วเมื่อกี้ยังบอกว่าร่วมแรงร่วมเชียร์สู่ความเป็นหนึ่งอยู่เลย
อ่า
ตอนนี้มีส่ง SMS กันแล้ว
เขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆเขาเปลี่ยนไปเรื่อย
อ๋อ อ่ะเป็นไงบ้างตอนนี้เราได้มาแล้ว
ๆเรามีนี่
เราได้มาตั้งนานแล้วล่ะ
บัตรเบ่ง
แต่เราแบบไม่เคยโชว์ไง
ยืนปุ๊บเบ่งกล้ามได้เลย
ใครจะมาจับผมออกนอกสนามยาก มีบัตรนี่บัตรนี้บอกได้คำเดียวว่าเดินได้ทั่วนะครับ
ยกเว้นอย่างเดียวคือ
all area
ในสนาม
อ๋อไม่แน่นะเดี๋ยวเราอะถ้าเกิดมีโอกาสเอื้ออำนวยอะไรแบบเนี้ย
เนี่ยเดี๋ยวลอง
อาจจะวิ่งลงไปในสนามก็ได้นะทำไมอ่ะ
พี่หยอยรอดูดิตอนพักครึ่งอ่ะที่เขามีอะไรนะ birthday คุณปวินอ่ะวิ่งลงไปเลย
อ่าฮะ อ๋อใช่วันนี้จะมี birthday คุณวิน
กาดเกินล็อกกันสนุก
วิ่งลงไป happy birthday <laughs> พูดจริงแค่ก้าวลงไปเหยียบหญ้านี้ก็คงโดนล่าออกมา
สู้ฮกเลยวะ
ซ้อมตะน่วมอยู่ข้างนอกแล้วแหละอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าเป็นไง
แต่นี่ดูเดี๋ยวนะเมื่อกี้ดูพี่หยอยแอบไปถ่ายรูปกับสาวๆหน้าดูฟินนะ
ฮะ อ้าวนิดนึงนิดนึงแต่ว่าเมื่อกี้มาแค่ส่วนเดียวไงอีกส่วนหนึ่งเขาไปยืนคุยตอนนี้เขามาครบเซตแล้วล่ะฟินดิ
หน้าดูฟินนะ ไปไปไป
แล้วสียังตัดกันเลยเสื้อสีดำนี่ข้างๆนี่ขาวจ้วจริงๆใคร
กางเก ง
อยากเจอกระต่ายตัวจริงเชิญได้ที่สนามนะบอกว่าคืออ้าวเนี่ยพวกที่เคยดูตามถ่ายทอดสดอ่ะ
จริงๆจริงๆค่ะน่ารักน่ารักจริง
ตามถ่ายทอดสดอ่ะที่ว่าขาวนะตัวจริงบอกได้คำเดียวขาวหนักเลย
เสียเลยวะ
แนะนำ
ไปพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเข้ามาดูนะครับ
มันจะเป็นการ
บัตรเบ่งบัตรเบ่ง
ไปไป
ตอนนี้กำลังร้องเพลงเชียร์กันอยู่เลย
อ่า
เราไปทางขวากันดีกว่า
ไป หาแฟนบอลดีกว่า
เราเจอผู้โชคดีของเราแล้วมานี่เลย
ไป เจอผู้โชคดีแล้ว
ผู้โชคดีของเราสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
สัมภาษณ์นิดนึง
ขอสัมภาษณ์นิดนึงค่ะ
ยิ้มโอ้ยโหขยับหนีกันไปไหนเล่า
พี่ หมดเลยค่ะหมดเลยก็ได้
ไปไหนขยับหนีกันไปไหนเล่า
อ่า
ยิ้มกว้างๆนิดนึง <laughs> เป็นไงบ้างครับมาดู BG ทุกนัดหรือเปล่าพี่ มาดูไหมตลอดไหมทุกนัดเลย
ถ้าทำงานที่ก็ไม่มา
อ๋อ ช่วงนี้โดนพักงานอยู่แล้วหรือว่าเลิกงานแล้วอ๋อเข้าดึก
พี่เขาเลิกงานแล้ว
เดี๋ยวโดนพี่เขาต่อยแล้วถามเรื่องแปลก แล้วเป็นไงบ้างครับมาดู VG นี่รู้สึกบรรยากาศเป็นไงบ้าง
ดีครับบรรยากาศดีครับ
นี่รู้สึกยังเก่งๆอยู่นะเขินๆอยู่
ไม่ต้องเก่งค่ะไม่ต้องเก่ง
นี่พี่รู้หรือเปล่าวันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษด้วย วันนี้ตอนพักครึ่งจะเป็นงานวันเกิดของท่านประธานสโมสรนะ
อ่า
ได้ทราบมาก่อนไหม
อ๋อไม่
เป็นไงวันนี้ผมสืบทราบมาว่าเขาจะมีกิจกรรม เรียกอะไรอวยพรวันเกิดให้กับท่านสโมสรผู้น่ารักของเรา ครับผมมีอะไรฝากถึงท่าน
นิดนึงค่ะนิดนึง
ประธานสโมสรไหมสักนิดนึง
ก็ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ
โอ้ ให้ร่ำให้รวยเหรอเนี่ยแค่นี้เขาก็รวยแล้ว
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
นี่มาเชียร์บอลนี่เชียร์ใครเป็นพิเศษไหมนักบอลที่ชอบ จำชื่อไม่ได้ใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่เบอร์นะจริงหรือเปล่า
เบอร์อะไรครับ
ครับเล่นเตะบอลเบอร์26กองหลัง
เบอร์26กองหลังต่างชาติหรือเปล่า ใช่โจเซ่เมน่าปะ
ไม่ใช่โกลันหรือเปล่า
ไม่ใช่เหรอ โกลัน
โกลันปะ
ใช่โกลันปะ
อ่า
ไม่น่าจำ เอาหลังเชียร์คนที่จำชื่อได้ดิผมก็ไม่ค่อยแม่น พี่เชียร์ใคร
เชียร์กันลิสอะไรอย่างเงี้ย
พี่เชียร์ใคร
เอาคารุตะครับ
คารุตะครับแล้วพี่อะทางนู้นอะ
พี่เชียร์อะไรคะ
เชียร์ใครครับวันนี้ ทั้งทีมเลย
ไม่มีพิเศษเหรอคะ
โอ้ได้
พี่เป็นกลางมากเลยอะ
<laughs> โอเควันนี้ขอให้เชียร์บอลด้วยความสนุกครับพี่โอเคขอบคุณมากครับนะ
ค่ะ
มาหาน้องคนนี้ก่อนเลยดีกว่าได้
สาวๆบ้างอ่ะเมื่อกี้มีหนุ่มๆแล้ว
นี่มาเชียร์บอลกับใครครับเนี่ย อ๋อว่าคุณแม่นั่งใกล้ๆกันนิดนึง
คุณแม่ด้วยเหรอคะนั่งด้วยกันเลยค่ะ
โอ้คุณแม่นั่งท้าห่างเลย เป็นไงบ้างครับมาเชียร์ตลอดไหมฮะ
ก็มาทุกแมตช์อะค่ะบ้านในบ้านนอกบ้านบ้างถ้าใกล้ๆค่ะ มาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมคะ พี่ตะแหลก อ๋อ
เชียร์แรงอีกแล้ว
เหมือนกันเลย
ผู้หญิงนี่ชอบเชียร์แต่คนหล่อนะฝีเท้าเรื่องอีกเรื่องนึงนะ
เขาก็เก่งนะ
อ๋อ
คุณแม่มาเชียร์ใครหรือเปล่าคะ
อ๋อมันเพื่อนลูกนี่บ้านอยู่แถวย่านนี้หมดเลยใช่ไหมครับอยู่แถวนี้นะอ๋อมาง่ายสะดวก แล้ววันนี้เป็นไงบ้างครับคิดว่า
ชนะไหม
ว้าวอยู่แล้วทีมเจ้าบ้านของเรานี่รู้ว่าวันนี้เป็น
มีเซอร์ไพรส์นิดนึง
จะมีเซอร์ไพรส์งานวันเกิดของท่านประธานสโมสรปวิน รู้เหรอโอ้นี่แฟนพันธุ์แท้เนี่ย
แฟนพันธุ์แท้มากเลยอ่ะ
มีอะไรฝากถึงประธานสโมสรของเราไหม
ก็สุขสันต์วันเกิด
อ๋อ โอ้ย
ช่วยกันนะด้วย
ครับ ช่วยกันอะไรเอ่ย
ก็ช่วยกันทำทีมเรื่อยๆอย่างนี้ตลอด
อ๋อโอ้โห
ค่ะ สุดยอดเลย
โอเคสุดยอดมากๆครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ใครจะเป็นผู้โชคดีของเราอีก
งานวันนี้เมื่อกี้ก็เป็นความรู้สึกของ แฟนบอลทั้งหลายนะครับเมื่อกี้ก็ตอนนี้ว่าอะไรนะบอลเตะแล้ว
ใช่เราก็ต้องปล่อยให้เขาดูบอล
เมื่อกี้
เราไปรบกวนเขาไม่ได้
ถ้าไปสัมภาษณ์บ่อยๆเขาจะบอกว่า
เดี๋ยวเขาขึ้น
มึงออกไปกูจะดูบอล เมื่อกี้เราไปถามแล้วขอสัมภาษณ์หน่อยบอกว่าออกไปกูจะดูบอล
สักพักหนึ่งนี่ง้างอีกแล้วนะ
เดี๋ยวเราไปเคลียร์บ้างดีกว่าครับผมเดี๋ยวเรามาพักเรื่อง
ใช่ไปอยู่กับนั่นบ้างเดี๋ยว
ครับผมจบไปแล้วครับโอ้โหสำหรับเกมครึ่งแรกเป็นไงมันมากชาตรีฉิมทะเลมงเข้าไป
จบไปแล้วกับครึ่งแรกโห ยอด ยอด
ช่วงนาทีที่ 44 พอดี
ใช่
แหมเมื่อกี้จากการที่เราได้ยินตรงนี้ก็กลายเป็นผู้รักษาประตูของทีมสมุทรสงครามโดนแซวมันปากกันเลย
หัวล้านบ้างอะไรบ้าง
นี่พูดอย่างนั้นเขาน้อยใจแย่เลยเดี๋ยวเราไปฝั่งเดี๋ยวเขาจะอยู่ฝั่งนู้นไปเราไปสัมภาษณ์
ไป สัมภาษณ์ผู้นำเชียร์ดีกว่า
การนำเชียร์เมื่อกี้โอ้โหเสียงดังมากเชียร์กันแบบว่านักบอลวิ่งกันแบบสุดยอดมาก
แอบเกรียนด้วยนะ ไป
ดูหน่อย
อ่า
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหเป็นไงบ้างชื่ออะไรครับพี่แนะนำตัวให้หนึ่ง
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อนิพนธ์ครับชื่อเล่นชื่ออู๊ด
อ่า
โอ้โหพี่โอ๊ตนั่นเอง
พี่อุ๊ด
ครับผม
ครับผมเป็นไงบ้างพี่เชียร์เมื่อกี้
เหนื่อย
คอแหบคอแห้งหรือยัง
เจ็บคอมากครับ
โอ้โหเต็มคอปะ
เจ็บคอมาก
เป็นไงบ้างพี่ลูกเกมครึ่งแรกพอใจไหม็
ก ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่จังหวะจบสกอร์ไม่ค่อยได้
ไม่ค่อยได้ดูหันหน้าทางที่อย่างเดียว อ๋อ
ของเราจะ
สงสัยมากแบบพวกพี่ได้ดูบอลกันบ้างไหมเห็นแบบหันหลังอย่างเดียวเลย
ได้ดูบ้างก็คือเราหันหน้าเข้าแล้วก็เราก็หันกลับมาจังหวะ
อ๋อ
เป็นบางจังหวะที่เรานำเชียร์เราต้องดูจังหวะครับ
แต่ดู แต่หันไปที่ไรก็เห็นเฮ้เฮ้
อ๋อ
ใช่เราต้องปลุกแฟนบอลนะครับ
อ๋อ
งั้นก็
อ๋อ
นักบอลก็จะไม่มีกำลังใจ
อ๋อครับ
แล้วเพลงนี้พวกพี่คิดเองป่ะคะ
ก็มีคนแต่งมา
ช่วยๆกันบ้าง
ของเราแต่งมาแต่รอเพลงใหม่ๆกันอยู่เหมือนกัน
น้อง อ๋อครับ
อ๋อมีเพลงใหม่ด้วย
ก็มีเพลงใหม่อยู่
อีกหน่อยทำเป็นอัลบั้มเลยดีป่ะคะ
ครับ
มีครับ
ขาย
ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
เป็นไงพี่เมื่อกี้ครึ่งแรกโอกาสเปลือง
และคืออีกหนึ่งภาพความประทับใจครับ
ก็โอกาสเตรียมอยู่ แต่ว่า
ใช่ไหมช่วงแรกๆ
เป็นตัวแทนแฟนบอลของทั้งสองทีมนะครับของทั้งบางกอกกลาส FC แล้วก็ปทุมนองครับสมุทรสงคราม FC ครับ
น่าจะมีอีกครึ่งหลังน่าจะมีสักลูกสองลูก แต่ว่า พอเขาต้องบุกแล้ว พอเขาตามเรา
เมื่อกี้
เมื่อถึงช่วงเวลาพักครึ่งการแข่งขันนะครับก็จะมีตัวแทนแฟนคลับแล้วก็แฟนฟุตบอลของทั้งสองทีมครับ
ได้ยินการแซวผู้รักษาประตูฝั่งตรงข้ามนี่เป็นการแซวแบบเวลาทีมเยือนแบบเป็นเรื่องประจำ
เป็นเรื่องธรรมชาติ
ที่ว่ามา
เมื่อกี้เห็นแบบทางผู้รักษาประตูทีมแม่กลองก็ยกมือแบบชูนิ้วโป้ง
ต่อที่ลึกนะครับแล้วก็เก็บภาพเป็นที่ระลึกกัน
เป็นเรื่อง
ให้อะไรเงี้ย
นะครับนี่
ธรรมชาติ
เรื่อง
คือ
เราจะเป็น
ธรรมชาติ
ความสัมพันธ์นี่คือ
ไม่จริงๆแล้วเขาโป้งไงเขาไม่ได้เยี่ยมนะโป้ง
เพราะว่าเราไม่ได้พูดคำหยาบเรา
วัฒนธรรมของการเชียร์ฟุตบอลไทย
ใช่ครับเมื่อกี้ผมก็ฟัง น่ารักดีนะแบบว่าเป็นการ
โดยเฉพาะที่
ตลกแบบเป็นการหยอกเย้า
ลีโอสเตเดียม
เป็นพี่น้องกันอยู่แล้ว
ต่อครับ
ครับในวงการ
ครับ ก็เป็นไงครับวันนี้บรรยากาศแฟนบอลถือว่าเข้ามาเยอะไหม
ก็อาจก็
ถือว่าเยอะไหมคะ
ในนัดกลางสัปดาห์ในทริปนี้ถือว่าเยอะไหมครับ
ถ้าวัน อังคารก็ถือว่าพอสมควรครับกลางๆ
พอสมควรนะ
แต่ถ้าแมตช์วันอาทิตย์นี้น่าจะเยอะ
อืมครับ
อาจจะเป็นบิ๊กใหญ่
อืม
น่าจะเยอะ เพราะว่าเราจะแก้ตัวจากแมตช์ที่แล้ว
อ๋ออย่างนั้นเลยบิ๊กแมตช์
ต้องแก้ตัว
พูดนิดนึงสัปดาห์หน้าเจอใครนัดหน้า
นัดหน้าเจอเทโรครับผม
โอ้
โอ้
เทโร
ครับตอนแรกครับแฟนบอล
สุดยอด
นัดก่อนรู้สึกว่าจะไปแพ้ที่บ้านเขามาใช่ไหม
ของทั้งสองสโมสรนะครับก็เก็บไว้ที่ระลึกนะ
ใช่ใช่
ที่เจอ
ครับของทั้งสองทีมนะครับ
ลูกเปิดไกลๆมา
ใช่ใช่ใช่ไปพลาด
สปอตไลท์เขาแรงไปหน่อยเข้าตามองไม่เห็น <laughs> ก็เลยแบบแมตช์หน้าก็เลยแบบแก้แค้นแน่นอน
นี่คือ ครับของการเชียร์ รู้แพ้รู้ชนะรู้ใจครับ
เนี่ยแมตช์หน้าแก้แค้นแน่นอนครับ
โอเคครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับพี่
ครับผม ครับ
อู๊ดที่มาแนะนำการเชียร์ให้เรารู้เหมือนตรงนี้ยังมีแฟนบอลที่ยังคงนั่งอยู่กลัวเสียที่นั่งหรือเปล่าเนี่ยไม่ยอมลุกไปเข้าห้องน้ำกันเลย
ครับ
<laughs> หนาแน่นเหลือเกินโอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ไป จบไปแล้วกับเกมสุดมัน
จบไปแล้ว สุดมันเลยเมื่อกี้คอแหบคอแห้งถึงร้องเพลงตามเขาไม่เป็นแต่ว่าเขาพยายามเหมือนกัน
ค่ะ ก็กลมกลืนเขาไม่ได้นะ
ใช่
BGFC
ครับผมเรียบร้อย2-0หักคอปลาทูเลยเรียบร้อย
เป็นไงแป้งบอกแล้วประวัติศาสตร์แป้งสามารถมาที่นี่แล้วทำให้ทีมเขาชนะได้
ทำลายกันได้
ไม่เกี่ยวกับแป้งนะ
ครับผมเมื่อกี้ก็ระหว่างการแข่งขันก็ช่วงท้ายเกมก็มีฝนตกลงมาเล็กน้อยแต่ว่ากองเชียร์ส่วนใหญ่ก็
โอ้ไม่เล็กน้อยนะเปียกนะ
ยังอยู่นะก็ยังบอกว่า
ใจรักไง
ไม่มีกลับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็
ค่ะมาเล่น
เอ้ยไม่ใช่ต้องบอกว่ามีบางส่วนที่เข้ามาหลบตรงอุโมงค์แต่ว่าก็ยังพยายามแบบชะเง้อชะแง
ใช่ แต่ตกแป๊บเดียว
ใช่แต่แป๊บเดียวถ้าตกนานกว่านี้ก็คงเรียบร้อย
<laughs>
<laughs> โชคดีมากที่บอกว่าหยุดตกตอนช่วงประตูที่2เมื่อกี้เองกิวแบง
ใช่ ใช่
เอ้ยไม่ใช่กิวแบงนี่ตอนนั้นอะครึ่งแรก
ลาสลัดลาสลัด
เขาแบบของนี่ไงสมุทรสงครามครึ่งแรกก็เล่นเป็นกองหลังครึ่งหลังนี่นักช่วย
อ๋อ มาครึ่งมาเล่นกองหน้าเลยวิ่งอย่างเดียวเลย
ให้เล่นกองหน้าเลยเรียบร้อย แล้วก็ทำให้นะหลักสลัดกามิบี้เมื่อกี้บกประตูก็เรียบร้อยเป็น2-0 ชนะใสๆเลย
<laughs> ลาสลัด ใช่เก่งมาก
นัดหน้านี่ต้องเจอ BC เทโรแล้ว
เทล อ่ะ
ก็ไม่รู้นะ
เมื่อกี้ได้ยินมาแว่วๆเท่าไหร่นะ
ฮะ
อะไรยิงอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นไม่ได้หรือเปล่าเพราะไม่รู้ว่าเขาจะแพ้แมตช์ที่วันเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่านัดหน้า เคยถามแฟนของบางกอกกล๊าสเขาบอกว่าจะเอาคืนแน่นอน
เขาบอกไม่กลัว
ไม่กลัวครับผมตอนนี้เราไปดีกว่าเดี๋ยวเราต้องรีบไปหาคุณซูซี่แล้วไม่รู้ว่าตามหารักแท้เจอหรือยัง
ใช่ ไป ไปถึงสวิตนู่น
อะ
<laughs> ไปต่างประเทศ
ไม่รู้ว่าจะขึ้นทางด่วนอยู่หรือเปล่า
ไปเขาอยู่นะ
ครับผม ติดตามรายการ Rabbit Channel ครับผมได้ใหม่ครับใน
ทางสยามสปอร์ต
เวลา ใช่ siamsportfootball
ทางช่องสยาม
ในวันเสาร์ครับผมเวลา 11:30 น.
11:30 น.
ครับผมพบกับพวกเรา3คนแต่ว่าวันนี้เราอยู่กันแค่2คนก่อน
เว้นที่ไหมบ้างเว้นที่
คุณ ยังไม่ตายเทปหน้าไม่มาอีกจะเอารูปมาแล้วนะ เอารูปขาวดำมานะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้ครับผมและน้องแป้งต้องขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ